ทั้งหมด 320 บาทค่ะ พนักงานมาเช็คบิลส้มในขณะที่สั่งอาหารในร้านหรูแห่งหนึ่ง ส้มงงมากว่าทำไมต้องคิดเงินก่อน พนักงานก็เลยตอบกลับไปว่า มันเป็นนโยบายของทางร้านค่ะ แล้วพนักงานคนนั้นก็ไปรับออเดอร์โต๊ะถัดไป ส้มได้แต่คิดว่าโอเค จ่ายไปก่อนละกัน เพราะจ่ายก่อนจ่ายหลังก็เหมือนกัน แต่เรื่องกลับไม่เป็นเช่นนั้น โต๊ะอื่นๆ ก็สั่งปกติ แต่ไม่มีใครจ่ายก่อน ส้มสงสัยมากว่าทำไมตัวเองต้องจ่ายด้วย หญิงพนักงานจึงตอบกลับไปว่า หนูเจอมาเยอะค่ะ ลูกค้าแบบพี่ แต่งตัวมอซอมอซอทำทีสั่งอาหาร สุดท้ายแอบหายไปทุกที ส้มหงุดหงิดมากที่รับการปฏิบัติแบบนี้ แต่ส้มก็ต้องยอมรับว่าวันนี้ตัวเองหน้าสดมาไม่ได้แต่งตัวอะไร และมาในคราบชุดนอน จึงเข้าใจได้ว่าโอเค วันนี้เรามาในชุดที่สบายเกินไป 15 นาทีผ่านไป หญิงมาเสิร์ฟอาหารโต๊ะอื่น ๆ ที่มาทีหลังก่อน ส้มเลยฉุนขึ้นมา ตัวเองมาก่อนแท้ ๆ แต่ทำไมกลับไม่ได้ จากนั้นก็มีสายตาจากอีกฝั่งของโต๊ะจดจ้องไปที่ส้ม ที่มองตาแบบไม่กระพริบ และรู้สึกว่าคุ้นหน้าของส้มมาก ส้มจึงสวนไปว่ามีอะไรหรือเปล่าคะ ลูกค้าคนนั้นจึงตอบกลับว่าไม่ได้มีอะไร แค่รู้สึกหน้าคุ้นๆ สักพักป้าโต๊ะข้างๆก็เป่าหูพนักงานว่า น้องต้องระวังหน่อยนะ ลูกค้าโต๊ะเมื่อกี้หน้าคุ้นๆ สงสัยต้องเป็นพวกมิจฉาชีพแน่เลย หญิงพยักหน้าและคอยจับจ้องส้มทุกฝีก้าว ไม่ว่าส้มจะไปถ่ายรูปมุมไหนเข้าห้องน้ำหรือกินอาหาร ส้มเซ็งมากที่โดนจับตาแบบนั้น ส้มที่อยู่ในห้องน้ำอุทานขึ้นมา ใจเย็นไว้ ใจเย็นส้ม พูดกับตัวเองที่หน้ากระจกห้องน้ำแต่กลับเหลือบเห็นกระเป๋าที่วางอยู่ตรงนั้น เลยหยิบติดมือมาด้วย หวังจะเอาไปส่งคืนให้ที่ร้าน แต่ตอนที่ออกมานั้นกลับมีมนุษย์ป้าและเจ๊ไร้สมองอยู่ตรงนั้นด้วย ฉันหาตั้งนาน มันนี่เองที่เป็นคนขโมยกระเป๋าเงินของฉันไป ป้าและหญิงรีบเข้าไปฉุดกระชากให้ส้มไม่ไปไหน ส้มเลยหงุดหงิดตะเบงเสียงออกมา ฉันไม่ได้ขโมย แค่เห็นวางอยู่ที่หน้ากระจก เลยจะเอาไปคืน แต่ป้าและหญิงไม่เชื่อกับสิ่งที่เห็น ทั้งสามทะเลาะกันไปมาเสียงดังลั่น ผู้จัดการที่เพิ่งเข้าร้านมาเห็น ก็รีบเข้าไปยุติเหตุการณ์ เกิดอะไรขึ้น หญิงก็รีบอธิบายไปว่า ลูกค้าคนนี้แต่งตัวไม่น่าไว้ใจทำทีมาสั่งอาหาร แต่สุดท้ายกลับขโมยของของลูกค้าคนอื่น สักพักลูกค้าอีกโต๊ะที่บอกหน้าคุ้นก็เดินมาพูดว่า เอ้า นี่มันคุณส้มนักรีวิวอาหารนี่ ผมติดตามมาตลอดเลยนะ หญิงและป้าเกิดช็อกขึ้นมา ส้มรีบสะบัดมือทั้งสองทิ้ง และบอกไปว่า ใช่แล้ว ฉันเป็นนักรีวิว ส้มอธิบายต่อว่า ตัวเองอ่ะเป็นคนที่จะมาดูสถานที่รีวิวก่อน1วัน เพื่อให้เห็นภาพแล้วเอาไปเล่าให้คนอื่นฟัง แต่วันนี้ส้มกลับได้รับการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรม และส้มยังทิ้งท้ายไว้ด้วยว่า ในเมื่ออยากให้ฉันรีวิว ฉันก็จะรีวิวตามความจริงที่ฉันเจอ ว่าพนักงานบริการได้แย่มาก ร้านอาหารนี้ก็ได้รีวิวจากส้มในทางแย่ๆ ร้านอาหารก็จำเป็นต้องปิดตัวลงไป ส่วนหญิงนั้นก็โดนสังคมประณาม และไม่มีที่ยืน ไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับ ฉะนั้นแล้วอย่าตัดสินที่คนจากภายนอก ไม่งั้นจะมีจุดจบอย่างร้านอาหารแห่งนี้ก็ได้